จู่ๆก็มีหลุมยุบโผล่ขึ้นมาทางตอนเหนือของไซบีเรีย หลุมลึก สามสิบห้า เมตรนี้ผุดขึ้นมาหลังจากเกิดการระเบิดประหลาดที่พ่นดินและหินออกไปไกลเกือบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร นับจากนั้นเป็นต้นมา ก็มีหลุมลึกลับโผล่ขึ้นมาอีกสองแห่งในบริเวณนี้ ในตอนแรก ผู้คนคิดว่ามันอาจเกี่ยวข้องกับการขุดหาเชื้อเพลิงฟอสซิลเนื่องจากอยู่ไม่ไกลจากแหล่งก๊าซที่ใหญ่ที่สุด แต่การสแกนเรดาร์ของทีมค้นหาชี้ให้เห็นว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ การเดินทางวิจัยครั้งแรกไม่ประสบความสำเร็จมากนัก เนื่องจากนักวิทยาศาสตร์ไม่สามารถเข้าไปข้างในและเก็บตัวอย่างได้จนกว่าด้านข้างของหลุมและน้ำที่ก้นหลุมจะแข็งตัว นักวิทยาศาสตร์สงสัยว่าอะไรเป็นสาเหตุของหลุมเหล่านี้ และมีความคิดแตกต่างกันไปตั้งแต่หินจากอวกาศกระทบพื้นโลก ไปจนถึงอุณหภูมิที่สูงขึ้นบนโลก นักวิจัยคนหนึ่งเสนอว่าการปะทุเกิดขึ้นเนื่องจากความดันสะสม การลดลงของอุณหภูมิมักมาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงในปริมาตรของห้องเฉพาะ ช่องว่างเหล่านี้มีก๊าซมีเทนอยู่ด้วย หลุมอุกกาบาตเหล่านี้มีลักษณะเฉพาะของภูมิภาคอาร์กติก มีเพียงไม่กี่พื้นที่เท่านั้นที่มีลักษณะเฉพาะเช่นนี้ หลุมอุกกาบาตเหล่านี้ล้วนมีพื้นน้ำแข็งคล้ายโต๊ะตั้งอยู่ใกล้พื้นผิว ชั้นดินเยือกแข็งถาวรที่อิ่มด้วยมีเทน และพื้นดินที่ยังไม่แข็งตัว เมื่อพูดถึงก๊าซ นักธรณีวิทยาคนหนึ่งเสนอว่าหลุมยุบนี้อาจเกิดจากก๊าซไฮเดรต ก๊าซไฮเดรตเหล่านี้ยังเชื่อกันว่าเป็นสาเหตุของเหตุการณ์ลึกลับในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา คาบสมุทรยามาน ซึ่งคล้ายกับสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา เป็นสถานที่ที่ขึ้นชื่อเรื่องเหตุการณ์ที่อธิบายไม่ได้ แม้แต่ชาวบ้านยังอ้างว่าเคยเห็นมนุษย์หิมะที่น่าเกลียดน่ากลัวที่นี่ด้วย หลุมยุบสามารถผุดขึ้นมาจากที่ไหนก็ไม่รู้ บางหลุมมีขนาดใหญ่พอที่จะกลืนกินอาคารทั้งหลังได้ เกิดขึ้นเมื่อหินใต้ดิน เช่น หินปูน เริ่มละลายไปกับน้ำที่มันบรรจุอยู่ เมื่อหินละลาย หลุมขนาดใหญ่เหล่านี้ หรือที่เรียกว่าถ้ำก็เริ่มก่อตัวขึ้น เมื่อถ้ำเหล่านี้ใหญ่เกินกว่าที่พื้นดินด้านบนจะรับไหว ปั้ง พื้นผิวก็ถล่มลงมา น้ำแข็งกำลังละลายอย่างบ้าคลั่ง อาร์กติกกำลังอุ่นขึ้นเร็วกว่าส่วนอื่นๆของโลก แผ่นน้ำแข็งและธารน้ำแข็งจึงหดตัวลง เมื่อก้อนน้ำแข็งเหล่านี้ละลาย พวกมันก็เทน้ำจืดลงสู่มหาสมุทร ทำให้ระดับน้ำทะเลสูงขึ้น และทำให้เปลือกโลกจมลง ในยุคน้ำแข็งครั้งสุดท้าย แผ่นน้ำแข็งขนาดมหึมาเหล่านั้นดันเปลือกโลกลงมา ทำให้เปลือกโลกโค้งงอและจมดิน เมื่อน้ำแข็งเริ่มละลาย เปลือกโลกก็เริ่มเด้งกลับ แต่ในตอนนี้น้ำแข็งกำลังละลายเร็วเกินกว่าที่เปลือกโลกจะรับไหว สถานการณ์การจมนี้ก่อให้เกิดวงจรอันตราย เมื่อแผ่นดินจมลง น้ำทะเลจะคลืบคลานเข้ามามากขึ้น ทำให้เกิดการกัดเซาะและน้ำท่วมมากขึ้น แล้วส่วนอื่นๆของโลกเช่นจีนล่ะ ที่นั่นมีหลุมยุบที่ลึกและใหญ่ที่สุดในโลก หลุมยุบนี้มีความลึก หกร้อยหกสิบ เมตร และมีพื้นที่มหาศาลมากถึง หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร พวกเขาเรียกมันว่าหลุมสวรรค์ และมันไม่ได้ใหญ่แค่นั้น แต่ยังมีระบบนิเวศขนาดเล็กของตัวเองด้วย สามารถพบพืชและสัตว์ได้ หนึ่งพัน สองร้อยแปดสิบห้า สายพันธุ์ที่นั่น มีป่าโบราณและป่าดงดิบเต็มไปด้วยพืชพันธุ์มากมายอยู่ในนั้น รูปแบบนี้เป็นหลุมยุบซ้อนกันสองชั้น มีหลุมอุกกาบาตสองแห่งเชื่อมต่อกันด้วยขอบลาดเอียง เมื่อฝนตก น้ำตกจะปรากฏขึ้นที่ปากหลุม ซึ่งหล่อเลี้ยงแม่น้ำใต้ดินและเครือข่ายถ้ำ เมื่อมองลงมาจากอวกาศ คุณจะเห็นรอยลึกสีเข้มบนพื้นดินสีเขียวราวกับรอยเท้า บางคนเสนอว่าชั้นหินเหล่านี้น่าจะเกิดจากอุกกาบาตพุ่งชนโลก บางคนบอกว่าน้ำใช้เวลาประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน ปีจึงจะกัดเซาะชั้นหินเหล่านี้ได้ มันอาจจะไหลซึมลงไปในแม่น้ำใต้ดินและกัดเซาะหินปูนจนหมดสิ้นไป ปรากฏว่าคนท้องถิ่นรู้จักสถานที่แห่งนี้มาช้านาน แต่คนทั่วโลกเพิ่งรู้จักในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ นักสำรวจชาวอังกฤษพยายามสำรวจถ้ำใต้ดิน แต่กลับพบว่ามันเหมือนเขาวงกต หลังจากพยายามถึง ห้า ครั้งในช่วงเวลา สิบ ปี ทีมสำรวจไม่สามารถรับมือกับแม่น้ำที่ไหลเชี่ยวได้และต้องยอมแพ้ ดังนั้น โลกใต้พิภพที่ลึกลับแห่งนี้จึงยังคงเป็นหนึ่งในปริศนาทางธรณีวิทยาที่ใหญ่ที่สุดของจีน ต่อไปคือเควโนโยเซโรในโครเอเชีย นี่เป็นหลุมขนาดใหญ่และลึกลับ ไม่เหมือนทะเลสาบทั่วไป มันเป็นหลุมขนาดยักษ์ที่เกิดขึ้นเมื่อแผ่นดินถล่มลงไปในสิ่งที่เคยเป็นถ้ำขนาดใหญ่ ผนังมีความชันมาก และมีสีแดงเนื่องจากมีเหล็กในดินซึ่งทำให้ดูดิบเถื่อน ภายในมีทะเลสาบสีน้ำเงินเข้มที่ใสอย่างเหลือเชื่อ แต่ก็เย็นจัด สิ่งที่เจ๋งจริงๆ คือที่นี่เป็นที่อยู่อาศัยของปลาสายพันธุ์พิเศษที่พบได้เฉพาะที่นั่นเท่านั้น นอกจากนี้ระดับน้ำยังขึ้นขึ้นลงลงเนื่องจากมีลำธารใต้ดิน การสำรวจทะเลสาบแห่งนี้เป็นการผจญภัยเล็กๆ เพราะล้อมรอบด้วยหน้าผาสูงชันที่สามารถทิ้งหินลงมาได้โดยไม่มีการเตือนล่วงหน้า ลองมองกลับไปที่ซีมาอุมโบของเวเนซุเอลา หลุมนี้เป็นหลุมยุบขนาดมหึมาที่ห้อยลงมาบนภูเขาที่ราบเรียบ หลุมขนาดยักษ์นี้ลึกลงไป สามร้อยสิบสี่ เมตร คุณจะพบป่าทั้งผืนอยู่ที่ฐานของหลุม เป็นที่อยู่อาศัยของพืชและสัตว์หลายชนิดที่อาศัยอยู่ที่นั่นเท่านั้น เช่นกบสายพันธุ์พิเศษชื่อสเตฟานีอาริไอ ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ผู้คนได้เดินทางไปที่นั่นเป็นครั้งแรก ซึ่งถือเป็นทริปที่น่าตื่นเต้น และพวกเขาต้องตัดต้นไม้เพื่อให้เฮลิคอปเตอร์มารับไป ซึ่งก็เหมือนกับที่คุณเห็นในภาพยนตร์อินเดียนาโจนส์ หลุมน้ำเงินที่ใหญ่เป็นอันดับสองของโลกรู้จักกันในชื่อทามจา ซึ่งแปลว่าน้ำลึกในภาษามายัน ตั้งอยู่ในเม็กซิโก และนั่นคือที่ที่เรากำลังจะมุ่งหน้าไป สิ่งมหัศจรรย์ใต้น้ำนี้ถูกค้นพบนอกชายฝั่งคาบสมุทรยูคาทันของเม็กซิโกในปีคศสองพันยี่สิบเอ็ด แต่รายละเอียดของหลุมยุบนี้เพิ่งปรากฏขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ ลึก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ เมตร โดยมีด้านข้างชันเกือบ แปดสิบ องศา ทางเข้าถ้ำแห่งนี้อยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ สี่ เมตรครึ่ง หลุมน้ำเงินอย่างทามจา เป็นสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นในยุคน้ำแข็ง เมื่อระดับน้ำทะเลต่ำกว่ามาก ฝนและองค์ประกอบทางธรรมชาติอื่นๆได้กัดเซาะหินปูน ก่อให้เกิดโพรงแนวตั้งที่ลึกเหล่านี้ จากนั้นเมื่อน้ำทะเลเต็ม หลุมเหล่านี้ก็จมอยู่ใต้น้ำ กลายเป็นหลุมน้ำเงินลึกลับที่เราเห็นในปัจจุบัน หลุมเหล่านี้ถูกเรียกว่าสีน้ำเงิน เพราะส่วนที่ลึกกว่ามีสีเข้มกว่าน้ำตื้นรอบๆ ทำให้ดูโดดเด่นเมื่อมองจากด้านบน แม้จะมีปริมาณออกซิเจนต่ำ ซึ่งมักทำให้สิ่งมีชีวิตในทะเลเจริญเติบโตได้ยาก แต่หลุมน้ำเงินกลับเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตรูปแบบเฉพาะตัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งแบคทีเรีย หลุมน้ำเงินยังเป็นเสมือนเหมืองทองสำหรับนักวิทยาศาสตร์ เพราะสามารถเก็บรักษาฟอสซิลโบราณไว้ในสภาพที่ปกติจะไม่พบในที่อื่น ทีมที่ค้นพบหลุมน้ำเงินได้ใช้อุปกรณ์ดำน้ำ อุปกรณ์โซน่า และการทดสอบตัวอย่างน้ำ เพื่อทำแผนที่หลุมน้ำเงินและศึกษาองค์ประกอบทางเคมีของน้ำ พวกเขาพบว่าหลุมน้ำเงินไม่ได้ลึกเพียงแค่นั้น แต่ยังมีขนาดใหญ่มาก ครอบคลุมพื้นที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันสามร้อย ตารางเมตร ณ จุดที่กว้างที่สุด การค้นพบนี้ส่วนหนึ่งต้องขอบคุณชาวประมงท้องถิ่นที่กระซิบกระซาบถึงการมีอยู่ของมัน ขณะนี้นักวิทยาศาสตร์กำลังเจาะลึกความลับของหลุมน้ำเงิน โดยหวังว่าจะเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับระบบนิเวศเฉพาะตัวที่หลุมน้ำเงินสามารถอาศัยอยู่ และวิธีที่สิ่งเหล่านี้อาจให้เบาะแสเกี่ยวกับการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและการอนุรักษ์สิ่งมีชีวิตในทะเล อีกจุดหนึ่งคือ Dean's Blue Hole ซึ่งอยู่ใกล้เกาะลองไอแลนด์ในบาฮามาส สิ่งมหัศจรรย์ใต้น้ำแห่งนี้มีความลึกถึง สองร้อยสอง เมตร หลุมน้ำเงินขนาดใหญ่ล้อมรอบด้วยโขดหิน ทะเลสาบ และชายหาดสีขาวบริสุทธิ์ Dean Blue Hole Dean's Blue Hole ไม่ใช่สถานที่ที่สวยงามเท่านั้น แต่ยังเป็นจุดยอดนิยมสำหรับผู้ชื่นชมการดำน้ำแบบฟรีไดฟ์อีกด้วย ผู้คนจากทั่วทุกมุมโลกต่างเดินทางมาเพื่อดำดิ่งสู่ความลึกที่ใสราวกับคริสตัล มีทางเดินหลายทางแยกออกจากหลุมน้ำเงินหลัก นำไปสู่ระบบถ้ำที่ซับซ้อนและห้องใต้น้ำที่ลึกลับ นอกจากนี้ยังโดดเด่นเพราะเป็นหลุมน้ำเงินที่ลึกเป็นอันดับสองของโลก รองจากดราก้อนโฮในทะเลจีนใต้ สถานที่แห่งนี้ถือเป็นเรื่องใหญ่ในโลกของการดำน้ำลึก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อนักว่ายน้ำสร้างสถิติโลกที่นี่ด้วยการดำน้ำลึก หนึ่งร้อย เมตรในลมหายใจเพียงครั้งเดียวโดยไม่ต้องใช้ครีบ